เอา ออก นิดเดียวค่ะ ขอ อีกตาหนึ่ง
มณีรุ้งนี่มันทุ่มครึ่งแล้วนะ ลูกไปอยู่ไหนทำไมยังไม่กลับบ้าน
ขอ อีกตาหนึ่ง
เฮ้ยหนู ลุงจะปิดห้างแล้ว
ขอ อีกตาหนึ่ง ขอ อีกตาหนึ่ง turn ของฉัน ฮ่าฮ่าเมื่อกี้จะจั่วการ์ดขึ้นมือสินะ ด้วยเอฟเฟกต์ของ Trickstar Lycoris ที่หงายหน้าอยู่บนสนาม เมื่ออีกฝ่ายมีการ์ดขึ้นมือ ลด LP ไป 200 point Turn ของฉัน ยังไม่หมด เปิดการ์ดกับดัก Trickstar Reincarnation รีมูฟการ์ดทั้งหมดบนมืออีกฝ่ายแล้วจั่วใหม่ตามจำนวน และแน่นอนด้วยเอฟเฟกต์ของ Trickstar Lycoris โดนไปซะใบละ 200 LP Turn ช้าก่อน ขอใช้เอฟเฟกต์ของ Trickstar Reincarnation ที่อยู่ในสุสาน รีมูฟการ์ดใบนี้ออกจากสุสานแล้วอัญเชิญ Trickstar Lycoris อีกหนึ่งตัวจากในสุสานแบบพิเศษลืมบอก ฉันหมอบการ์ดใบเมื่อกี้ไว้อีก2ใบ เพราะงั้นเปิดใช้งานทั้งคู่ รีมูฟแล้วจั่ว6ใบ2รอบ พร้อมรับ damage ไปซะใบละ 400 LP ก็ช่าเป็นการ duel ที่สนุกมากเลย ฉัน ยังไม่ได้เล่นเลย จะว่า ไปแล้วมณีรุ้งเนี่ยชอบเล่นเกมแนวไหนอย่างนั้นเหรอ ค่ะ Turn-based RPG นะ เกม Turn-based เนี่ย แค่กดปุ่มไปไม่ต้องคิดอะไรก็ผ่านได้ง่ายแล้วไม่ใช่เหรอ
แค่กดปุ่มไปไม่ต้องคิดอะไรก็ผ่านได้ง่ายแล้วไม่ใช่เหรอ ไม่ต้องคิดอะไรก็ผ่านได้ง่ายแล้วไม่ใช่เหรอ
Meanwhile, in our universe.
จะว่าไปแล้วมณีรุ้งเนี่ยชอบเล่นเกมแนวไหนอย่างนั้นเหรอ ค่ะ Turn-based RPG นะ เกม Turn-based เนี่ย แค่กดปุ่มไปไม่ต้องคิดอะไรก็ผ่านได้ง่ายแล้วไม่ใช่เหรอ
แค่กดปุ่มไปไม่ต้องคิดอะไรก็ผ่านได้ง่ายแล้วไม่ใช่เหรอ ไม่ต้องคิดอะไรก็ผ่านได้ง่ายแล้วไม่ใช่เหรอ
ชื่อของผมคือชินการมาลีปกรณ์ ชื่อเล่นว่าชิน งานอดิเรกคือการนั่งดูสามัญชนจากบนรถเลมูซีนกับน้องสาว ที่โรงเรียนในตอนนี้ ผมได้สนใจเพื่อนร่วมชั้นอยู่คนหนึ่ง เธอที่ชื่อว่ามณีรุ้ง คนที่นั่งวาดรูปอยู่ริมหน้าต่าง ไม่ว่ายังไง ผมก็มีเรื่องที่อยากจะถามเธอออกไปให้ได้ เธอน่ะ รับคอมมิชชั่นหรือเปล่า ในตอนนั้นฉันเห็นนะ เธอน่ะ วาดมาร์คเนียอยู่ใช่ไหมล่ะ ฉันน่ะ ตามหาคนที่จะมาวาด original character ที่เป็น furry ของฉันมาตั้งนานแล้ว ตอนนี้ฉันมีเงินสดที่กดมาติดตัวอยู่ประมาณนี้ ว่าไง จะรับงานนี้หรือเปล่า จะว่าไปแล้ว เราเองก็ยังไม่ได้สนิทกับมณีรุ้งเท่าไหร่เลยแฮะ ลองหาเรื่องชวนคุยหน่อยดีกว่า เธอเนี่ย ก็ชอบโปเกมอนเหมือนกันกับฉันใช่ไหม
ใช่แล้วไหม
รู้หรือเปล่าว่าในบรรดาโปเกมอนทั้งหมดน่ะชาววัดเป็นโปเกมอนที่ แล้วเธอ ชอบโปเกมอนตัวไหนมากที่สุดอย่างนั้นเหรอ
อ๋อ บาคุฟุน บอกไว้ก่อนนะว่าไม่ใช่แบบที่นายคิดนะ
ฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลย วันพุธคาบแรก วิชาพละศึกษา
วิชาพละศึกษา เอาล่ะนักเรียนก่อนขึ้นบทเรียนวันนี้ครูขอถามจริงเถอะ พวกเธอเรียนไปกันทำไมฮะไอวิชาคณิตศาสตร์เนี่ย ตั้งแต่ขึ้นมัธยมมาไม่เห็นมันจะเอาไปใช้คำนวณในชีวิตประจำวันได้เลย มีแต่อะไรก็ไม่รู้ สู่วิชาของครูก็ไม่ได้ฮะจริงไหม
ก็ไม่ได้อยากเถียงครูแกหรอกนะแต่ วิชากระบี่กระบองที่แกสอนก็ไม่ได้เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันเหมือนกันนี่
โอเค ก่อนขึ้นทายักษ์วันนี้มีใครตอบครูได้บ้างว่ายักษ์ที่ปึกที่สุดในวรรณคดี3ตัวได้แก่ตัวไหนบ้าง
ใครมันจะไปรู้ว่าจาน
ได้เงินมาต้นเดือนนี้เอง ทำไมถึงหมดแล้วล่ะ หรือว่า คนร้ายที่ดูดเงินฉันไป คือแกสินะ รู้ตัวเร็วดีเหมือนกันนี่ ตัวฉันอีกคน